สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยวจอยจะพาไปขุดต้นforget me not นะเพื่อนๆนะ จอยจะมาปลูกในสวนจอย เนี่ย เดี๋ยวจอยจะพาไปตรงนี้จ้ะ ในสวนนี่แหละ อันนี้คือมันยังไม่เป็นพื้นที่ของใครนะ จอยจะไปแบบตัด ไปไม่ใช่ตัดไปขุดเอามาปลูก เพื่อนจอยเขากลับละ เขาเนี่ยสวนติดกันที่ว่าเป็นป่าดงดิบเนี่ยเขากลับละ เขามาทำนิดๆหน่อยๆ นี่ forget me not เนี่ย นี่กับเดซี่ จะพาไปเก็บ forget me not forget me not นั่นแหละเพื่อนๆ ดูดอกเดซี่สิ นี่ เดซี่ เยอะมาก ขาวอำลามเลยนี่ไง forget me not เนี่ย นี่ ในเนี้ย ที่สี ที่จอยให้ดูเนี่ย นี่ ดินมันแข็ง ที่เป็นสีนี้มีแต่ forget me not ทั้งนั้นนะจ๊ะ นี่ forget me not จอยก็จะขุดไปพอประมาณจ้ะ เอาเสียมขุดๆไป ถ้าไม่เอาไปเขาก็จะมาไถทิ้งนะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่เอาไปนี่เดี๋ยวเขาก็มาไถจ้ะ เพราะว่าเขามาไถตลอดอยู่แล้วเพื่อนๆ มาไถที่นี้ มันก็จะสูญพันธุ์นะจ๊ะ จอยก็เลยจะขุดเอาไปปลูกในสวน ดีกว่าหญ้านะเพื่อนๆนะ ดีกว่าปลูกหญ้า ปลูกดอกไม้ป่านี่แหละ เดี๋ยวจอยจะไปดูตรงพุ่มนู้น เห็นพุ่มนู้นสวย มีใครเขาห่วงกันหรอกจ้ะ พื้นที่ตรงนี้ นี่จ้ะที่จอยได้ขุดมา จอยก็จะปลูกแถวนี้จ้ะ ดีกว่าหญ้า มีดอกไม้ ดอกป่าดีกว่าหญ้า จอยชอบ จะเป็นอย่างนี้ สวยนะเพื่อนๆ มันจะเป็นพุ่มพุ่มพุ่มอย่างเงี้ย อันนี้จะต้นใหญ่หน่อยจ้ะ ไปซื้อเขาก็แพง ดอกไม้ป่าเนี่ย ปลูกแถวนี้แหละ มีไอ้นี่ดีกว่า มีหญ้า หญ้าไม่ได้ประโยชน์ เหนื่อย ตัดทิ้งเปล่าๆ เอาดอกไม้มั่ง ดอกไม้ป่า ดูดขี้มูกอีกแล้วจอย เนี่ยพอดี สวนติดกันอ่ะ เขามาไง มาเอาเชดขึ้นนะจ๊ะ เอากระท่อมขึ้นนะ กระท่อมพัง ส่งรูปไปให้พวกนางดูตั้งนานแล้ว ตั้งแต่มันล้ม เพิ่งมากันไง มาเขาก็ทำนิดๆหน่อยๆ ฝรั่งเขาไม่มาทำนานเหมือนเราหรอกเพื่อนๆ แต่เราไม่สนใจนะ ไม่ใช่ส่วนเรา มานานมาช้าก็เรื่องของเขา เอาไปถอนทำไมล่ะ เขาไม่มาห่วงหรอกจ้ะ ไปขุดมาปลูกเขาไม่ห่วงนะเพื่อนๆนะ ถ้าเราไม่แบบไม่ไปขุดมาปลูกน่ะ แล้วเขาก็มีเอารถไถมาไถทิ้ง เอาหญ้ามา เอา สเปรย์มาฉีดฆ่าหญ้าอีก ปลูกอย่างนี้แหละ เพราะตรงนั้นนะเขายังไม่วัดให้คนเช่าไง ถ้าไปเขาวัดให้คนเช่าว่าไปเอาไม่ได้หรอก เพราะบางคนเขาก็ชอบเหมือนเรา ปลูกทั้ง ดอกไม้หญ้าดอกหญ้า คนเราชอบไม่เหมือนกันเพื่อนๆเอ้ย เราก็ปลูกไว้ล่อพุงล่อผึ้งนั่นแหละจ้ะ ให้ผึ้งมาผสมเกสรผักให้จอย อันนี้ก็ต้นเหมือนก็คล้ายๆหนังแกะเพื่อนๆ โอ้ย มูกไหล ต้นพันธุ์เล็กจะสวย พันธุ์ใหญ่เขา ก็โอเค สวยไปอีกแบบ ทีนี้เพื่อนๆมาเห็นปีต่อไปก็จะเห็นเนี่ยดอกไอ้เนี่ยขึ้นเต็มตรงนี้แหละ ขึ้นคะกับหญ้า ไปปลูกตรงนั้นอีก ให้มันเป็นป่าดงดิบแถวเนี้ย ไม่ปลูกก็มีแต่ต้น มีแต่หญ้าไงเพื่อนๆ ต้องปลูก หญ้ากำลังขึ้นอีก ก่อนที่หญ้าจะขึ้นก็ปลูกซะ อันนี้ต้องรดไว้ให้ชุ่มเลย เพราะดินที่เนี่ยมันไอ้ดินตรงเนี้ยมันแข็งจ้ะเนี่ย แข็งยังกับก้อนหิน รดไป เดี๋ยวจอยจะพาดูผักจอย รดเสร็จแล้วพาดูผักเนาะ อันนี้ต้นป๊อปปี้นะเพื่อนๆเนี่ย ป๊อปปี้สีแดง เดี๋ยวจอยพาเพื่อนๆดูจ้ะ อากาศก็มืดๆครึ้มๆ อย่างเงี้ยแหละ วางไว้ตรงนี้เลย เราจะให้ดูในนี้ก่อนเนาะ ในบ้านจ้ะ ผักในบ้านอุโมงค์ ต้นมะเขือจอยมันเหลืองจ้ะนะ ต้นมะระจอยก็เหลืองเหลืองตายหลายต้นแล้วจ้ะน่ะ รอยมันตายรากเน่าตาย ยังมีเมล็ดอยู่เดี๋ยวค่อยเพาะใหม่ เพาะแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็งอก ต้นขึ้นกุ้ยช่ายตรงนั้นเดี๋ยววันหลังจอยจะมาตัดจ้ะ เอาไปกิน มะระให้ต้นเนี้ยตายละ ต้นนั้นก็ตายต้นหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันมีหนอนในดินหรือว่ามันเค็มเกินไปหรือยังไงก็ไม่รู้จ้ะ รู้แต่ว่ามันตาย อันนี้ก็เหลืองในเนี้ย ดินนั่นแหละ จอยผสมดินไม่เป็นไง คะน้าก็อวบอวบ รอยอันนี้มากินอีกละ สลุก ตัวทาสนั่นแหละจ้ะ อันนี้เริ่มแก่แล้วค่อยมาตัดพร้อมกับไอ้นั่นแหละ วันนี้ไม่ตัดไปจ้ะ ยังไม่อยากกิน ตัวนี้ดอก buttercup เนาะ จอยก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละจ้ะ อย่างเงี้ย เพราะว่าดอกเขาก็สวย นี่ ดอกเขาอย่างเงี้ย นี่ ดอก buttercup butter นะ มันก็ว่าพวกเนยนั่นแหละจ้ะ buttercup เนี่ย อันนี้ดอกฟันสิงโตจ้ะ อันนี้ก็กินได้ เอาไปทำได้หลายอย่าง แต่ว่ามันลามขุดมาเท่าไหร่มันก็ไม่ตาย จอยก็ปลูกไว้ รอผึ้ง ดอกไอ้สีม่วงๆนั้นจอยก็บอกไปหลายรอบแล้วว่าจอยไม่รู้จัก ไม่รู้จัก เพื่อนๆก็ถามว่าดอกอะไรก็บอกไม่รู้จักจ้ะ เนาะ ไม่รู้จักก็คือไม่รู้จักอะจ้ะ อันนี้ก็ขึ้นช่ายไทยจ้ะ อันนี้ก็ดอกเขาจะสวย จะสีม่วง สวย บางอันก็สีขาวนะ อันนี้ก็กลิ่นคล้ายๆต้นหอมกุ้ยช่ายนั่นแหละจ้ะ ดอกสวยจ้ะ อันนี้ขึ้นช่ายไทยจ้ะนะ เนี่ยกำลังออกดอก ปล่อยให้เขามีดอก แต่เพลี้ยชอบมา อ่ะ ในเนี้ย อันนี้ก็ ในถุงเนี้ยคือมะเขือยาว ก้าเขาจะโตเร็วกว่ามะเขือธรรมดาเพื่อนๆ ใบจะเขียวแข็งแรงกว่า ไอ้พวกนี้ใบจะเหลืองเหมือนกับ แกนขาดสารอาหารฮะ ต้นเล็กๆ ออกดอกออกผลละ เด็ดไม่ชนะที่จะเด็ด เด็ดทิ้ง เด็ดทิ้ง จอยเด็ดทิ้งไปหลายรอบนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าจอยไม่เด็ดทิ้งไอ้ ดอกเนี่ย แต่ว่ามันก็กลับขึ้นมาตลอดจ้ะ มันก็กลับ ขึ้นมา อีก มันอยากจะออกลูกให้จอยได้กินทันมั้ง ทันแบบ สถานการณ์มันนั่นแหละ ทันสถานการณ์มัน นี่ก็กำลังขึ้นนี่ ตัวใหญ่ๆนี่ garlic mustard จ้ะนะ หรือ ผักเสี้ยนฝรั่ง ผักชีก็แกนๆจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาถอนจะเอาราก เขาไปกิน ไว้กิน จะถอนไปให้ย่าอีก เก็บไปให้ย่าด้วย นี่ไง ดอก forget me not ที่จอยบอกที่จอยปลูกเมื่อกี้ นี่ เนี่ยจ้ะ ดอก forget me not forget me not นั่นแหละ forgot กับ forget ก็คล้ายๆกันจ้ะ นี่ดอกเขา ก็สวยงามจ้ะนะ ตรงกลางเขาจะเป็นคล้ายๆพระจันทร์ เห็นไหม ไม่ใช่พระจันทร์ พระอาทิตย์อะจ้ะ ส่วนนี้ ก็ใบบัวบกอินเดียจ้ะ แล้วก็มีผักคาวตองผสมด้วย นี่ก็ดอก buttercup จ้ะ เนี่ยคือต้นดอก buttercup ทั้งนั้นจ้ะ นี่ไงเขามาทำนิดๆหน่อยๆเนี่ย เขาก็ทิ้งของไว้อย่างนี้แหละจ้ะ แล้วเขาก็ไป ก็มารื้อ กระท่อมออก ให้นี่สามารถเดินเข้าออกได้ นี่ก็สตรอเบอรี่จ้ะ นี่กำลังเป็นลูกนี่ นี่สตรอเบอรี่ กำลังเป็นลูกติดดอกนี่ลูกเขานะนี่ นี่ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่นะนี่เพื่อนๆดูดิ นี่ จอยก็ต้องหาอะไรมาคุม อย่างนั้นจะไม่ทันนกจ้ะ นี่ก็เหี่ยวเฉา มันยังเหลืออยู่ไง ไม่อยากจะถอนอะไรไปทางนั้นแหละตอนเนี้ย เนี่ยดูสะระแหน่จอย งามงามนะเนี่ยใครอยากมาอยู่ใกล้มาเด็ดเอาเด้อ ให้ฟรีสะระแหน่ถอนไปปลูกโลด นี่ ใบนี่2 นิ้วเลยเนี่ย 2-3 นิ้ว อันนี้ก็ เชอรี่ Cherry blossom blossom หมายถึงเกสไอดอกจ้ะนะดอกพวกดอกไม้ต่างๆ เหมือนแอปเปิล apple blossom อันนี้ก็ cherry blossom pear blossom อะไรเงี้ยเขาจะเรียกส้ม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 นั่นแหละไม่ใช่ส้วมนะ ส้ม สำเนียงไม่ไปต้องเข้าใจ ก็ไม่ได้คนเกิดที่นี่เพื่อนๆแค่สื่อสารได้ก็ถือว่าโอเคละ จอยไม่เคยปลูกสักทีไอ้ต้นเนี้ยจอยเลยไม่รู้ว่า มันจะติดลูกสัก มันจะติดลูกไหมนะ มันคงจะติดแหละ ลูกสองลูกคงไม่ติดหมดหรอก นะ เพื่อนจอยสวนติดกันมาบอกโอ้โห ต้นโตมากเลยนะ ขนาดปลูกในกระถางนี่ต้นโตแล้ว เรายังอึ้งกันอยู่ ก็มีหลายคนเอาไปทำตามจอยอยู่ มีหลายคนนำไปทำตามอยู่จ้ะ เดี๋ยวมาดูในไอ้นี่กัน มาดูซิโหระพงโหระพาจอยกะเพราแมงลักนี่ตายหรือยัง อันนี้กะเพราจ้ะ เอามาลงละ ได้ประมาณวันสองวันนะจ๊ะ คงไม่รอดหรอกเพื่อนๆ อันนี้ก็โหระพาไม่ใช่โหระพาแมงลักจ้ะ โทษผิด จอยนี่ก็อะไรสับสนกับไอ้ผักไทยๆนี่แหละ เดี๋ยวก็แมงลักแล้วก็โหระพา อันนี้แมงลักจ้ะ อันนี้กะเพรา เดี๋ยวค่อยแยกออกจากกันให้มันโตสักหน่อยก่อน ไม่ให้มันอยู่ใกล้กันเดี๋ยวมันจะกลายพันธุ์ นี่ก็ แมงลักจ้ะ เนี่ยแมงลัก เพิ่งรดน้ำไป นี่กะเพราใบเนี่ยเห็นไหมมันตายเนี่ยตอนมาตอนที่ปลูกมันไม่เป็นอย่างนี้นะ ตอนต้นปลูกตอนนั้นลงดูดีอยู่ อยู่นี้มากลับมาแล้วหนาวใจเสาะ มาหนาวใจเสาะ เน่าเลยใบอ่ะ <laughs> ใจมันเสาะ นี่บรรดาพริกจ้ะ อยู่ตรงนี้ก็บรรดาพริก ไม่มีพริกขี้หนูนะ ปีนี้ไม่มีพริกขี้นงขี้หนูจ้ะ มีแต่พริกหยวกจ้ะ ทีนี้ก็โหระพา อันแน่นอน อันนี้โหระพาจ้ะนี่นี่นี่ โหระพา นู่นนู่นนู่นโหระพาเลยนู่นน่ะ เห็นไหมให้ซูมให้ดูนั่น นี่ก็โหระพาจ้ะ โหระพาจะงามกว่าชาวบ้าน แมงลักอะไอเนี่ยจอยมันไม่ค่อยได้เรื่องจอยกับไอ เขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆนึกอีกอะ กะเพราอะปลูกไม่งาม นี่ไงพริกหยวกพริกหนุ่มนั่นแหละ อันนี้ก็พริก ลูกค้าแอนดี้ให้มาไม่รู้พริกอะไรเพื่อนๆให้มา เขาให้มาทุกปีนั่นแหละจ้ะให้ก็เอา ปลูกปะ บางทีก็ให้พริกหวานมา นี่เขาให้มา2ต้น อันนี้ก็พี่บีให้มานะ อันนี้พี่บีให้มา นี่พี่บี นี่พี่บี นี่ก็พี่บี นี่ไง ก็ไอ้นี่จอยเขาเอาไว้อีก กลัวมันแบบไม่พอ กลัวมันไม่พอ มันตายเพื่อนๆจอยเพาะมาต้นโตๆตายหมดแล้วจะไอ เขาเรียกไอ้นะอะไรนะ แตงกวาจอยเลยเพาะใหม่ ไอ้ลูกเล็กลูกใหญ่จอยตายหมดแล้วตอนนี้ต้องจะเหลือแต่ลูกใหญ่นั่นแหละ ลูกอะไรก็กินจ้ะ อันนี้ก็ดอกบานชื่นนี่ขึ้นแล้วเดี๋ยวค่อยเอากลับบ้าน อันนี้มะเขือเทศเดี๋ยวจอยให้มันแดดร้อนก่อน จอยจะเอาไปลงใส่ถุง อันนี้ไงเหลือต้นนึงนี่มะเขือเทศ2ต้น แล้วก็ มะระก็เหลืองอยู่นี่นี่มะระ ข้างบนนี่ก็ ผักสลัดจ้ะ อันนี้ก็ผักสลัดเพาะไว้อีก เพราะว่า ชอบกินไง อันนี้ก็ กะเพรา แมงลัก โหระพา อันนี้แมงลัก อันนี้กะเพรา นี่ก็ผักแพรวจ้ะ ขึ้นช่ายอยู่ข้างในนั้นแอบๆไว้ก่อน ผักแพรวไอ้ผักขะแยงก็อยู่ข้างล่างแอบๆอยู่ในนั้น มันชอบอากาศ มืดๆทึบๆหน่อย นี่ก็ คะน้า อันนี้ก็ ดอกบานชื่นก็คะน้ากำลังงอกจ้ะเหม็นข้าวไข่มากเลยเอาฮอร์โมนไข่มาลด จอยเอาฮอร์โมนไข่มากระหน่ำลดเพื่อนจอยเนาะนี่เพื่อนติดสวนกันนะเขาบอกว่าเธอฉันเห็นเธอเอาขวดอะไร น้ำยาน้ำอะไรเหรอลดผักเงี้ย บอกว่าฮอร์โมนไข่เธอผสมมันฉันรู้อยู่ได้กินไข่ข้าวไข่อยู่ แล้วเธอทำยังไงมีอะไรส่วนผสมอะไรอย่างเงี้ย แต่บอกฉันก็ทำสไตล์ของฉันอะฉันก็ มียาคูผงชูรสอย่างเงี้ย น้ำตาล แล้วก็เอ็มร้อยอย่างเงี้ยไข่อย่างเงี้ยผสมกัน เดี๋ยวบอกเขา เดี๋ยวบอกเขาก็ถามเนาะ ถามก็บอก ทำอะไรอย่างเงี้ยบอกเลย <sighs> สตรอเบอรี่จอยก็เป็นดอก ติดดอกเยอะเลยไปดูกัน พาไปดู แดดไม่มีหรอกเพื่อนๆเมฆเยอะ ทั้งอาทิตย์แต่ว่ามันจะร้อนไงวันคืนนี้มันอาจจะไม่ร้อน อาจจะเย็นคนพวกนี้ ดูสวยนะ ดอกคล้ายๆดอก มันคล้ายๆดอกบัวเนาะไอ้ตรงเนี้ยตรงตูมอ่ะ ดูบีบุมบูบีอ่ะ อันนี้ก็เนี่ยไม่รู้ดอกอะไรนะเพื่อนๆนะ หญ้ามันยังไม่แห้งจอยเลยยังไม่ขน เสียงนกแข่งจอยเลยคุยเนี่ย ติดลูกเยอะอยู่นะสตรอเบอรี่ ดอกสีแดงก็มี นี่ก็ จอยเอาต้นไอ้ กูดเบอรี่สี่กระถาง แลกกับไอ้ต้นราสเบอรี่สีเหลืองหรือสีแดงก็ไม่รู้ จอยอยากได้สีเหลืองไง แต่ก็เขาไม่จำไม่ได้ไงว่ามันสีอะไรเขาก็ให้มา3กระถาง แลกกัน อันนี้ก็ ไอ้นี่จ้ะ ฟักไต้หวันจ้ะ เอาปิดไว้ก่อน บางทีกลางคืนมันเย็นอากาศมันเย็นมันจะไม่รอดเพื่อนๆ รูบาบจอยตัดไปวันนั้นเพื่อนๆเห็นแล้วเนาะ อันนี้ก็ เดี๋ยวก็ได้ตัดอีก นี่ อันนี้ต้นก้านเขาเล็กๆอยู่เลย เห็นไหม มันไม่ค่อยได้น้ำเพื่อนๆราสเบอร์รี่จอยกำลัง ขึ้น อันนี้ดูสิ นี่ไงอันนี้จะก้านอวบเลยเนี่ยเห็นไหม นี่ก้านอวบ กำลังขึ้น อันนี้ก้านสีขาวจ้ะนะพันธุ์สีขาว พันธุ์ก้านสีขาว มีทั้งสีแดงสีขาวจ้ะ อันนี้ก็ ราสเบอร์รี่ กูดเบอร์รี่กับลูก โตแล้วจ้ะนะเห็นไหมนี่ ลูกโตละ มะขามป้อมฝรั่งนั่นแหละ จ้ะเดี๋ยวจะต้องหาผ้ามาคลุมนก มันจะมาเขมือบหมดอีก นกพิราบอ่ะส่วนใหญ่ อันนี้ก็ ราสเบอร์รี่ทั้งนั้นจะเพื่อนคนนั้นแหละ ให้มาคนผู้หญิงชื่อเชอรี่อ่ะ ให้จอยมานี่ อันนี้กิ่ง อันนี้ดอกเดซี่พันใหญ่จ้ะนี่ดอกเดซี่ ดอกไม้ป่า นี่เห็นเขาไหมเขาก็ตัดเหมือนกันเนี่ยกูดเบอร์รี่อะไรเงี้ยเขาก็จุดไฟเผานะ เขาก็จุดไฟเผาตรงนั้น เนี่ยจ้ะบรรยากาศสวนก็ประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนๆนะโทษทีนะทั้งค่ะทั้งจ้ะ หลายแบบอรรถรสมากเลยการพูดการจาเนี่ย เนี่ยจ้ะนะมาวันนี้ก็ รดผัก แล้วก็หาดอกไม้ป่ามาลงในสวนจ้ะ เดี๋ยววันหลังจอยจะไปขุดเดซี่มาอีกจ้ะ จะมาให้ปลูกแถบๆของเขาไปเลย มันดีกว่าหญ้าขึ้นไงเอาดอกไม้ป่ามาปลูกอะมันยังสวยงามหญ้ามันเหนื่อยเพื่อนๆจอยต้องมานั่งถางนะจ๊ะมาถางเนาะ จนเหนื่อย มันเป็นงานหนักนะเพื่อนๆนะหญ้าเนี่ย น่าจะ เนี่ยอย่างพวกนี้ยังเขียวให้จอยเห็นดอกเนาะหญ้ามันไม่ใช่ไง ไม่มีอะไรให้น่าชื่นชมอ่ะ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วย ขอบคุณค่ะ